นี่ครับเหวี่ยงแห เหวี่ยงไปแล้วดึงตอนนี้จะดึงขึ้นมา นี่ครับบรรยากาศชายคลอง นี่แม่น้ำลำคลองปลาเยอะนะในคลองนี้ปลาเยอะครับ นั่นน่ะ นี่ดู โอ้
ว่าจะท้าย
โอ้ได้มาหลายเนี่ย
สักบาทไปเลย
โอ้โห โอ้นี่ ได้หลายเลยอ่ะ นี่
ว่าจะกลับบ้านเลยเมื่อกี้
เออ
เอาอีกสักบาทก่อน
เออ เนี่ยนี่ปลานิลนี่โอ้ โหใหญ่เลยนี่ อันนี้มาตั้งกี่โมงครับเนี่ย มาตั้งกี่โมงครับ
มาเมื่อกี้ครับ
เหรอ
เอารถกระบะมาเมื่อกี้
โอ้นี่มาแป๊บเดียวเองนี่ ได้ไปถุงเบ้อเร่อแล้วนี่ โอ้สุดยอดเลย ปลาเยอะในคลองนี้ปลาเยอะ
ครับ
เนี่ยได้ เนี่ย เหวี่ยงไปเมื่อกี้ลากขึ้นมานี่ ติดมาหลายเลยเนี่ย แหนี่กี่เซนครับนี่
อันนี้6 เซนครับ
6 เซนนอก ติดตัวใหญ่ๆ
ว่าจะกลับบ้านแล้วเมื่อกี้
<laughs> เออหมาน
เดี๋ยวว่าจะกลับบ้านแล้ว
เออหมาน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 
เอาอีกสักรอบก่อน
นี่ ไซส์ นี่เป็นไงครับ โอ้สวยจริงเลย ไซส์สวยเลย
ว่าจะกลับบ้านนะเมื่อกี้
<laughs>
เอาอีกสักบาทก่อน
แหมหมานเลยค่ะคราวนี้ทีนี้หมานเลย นี่มาพักเดียวนะนี่ เนี่ยมาแป๊บเดียวได้ถุงเบ้อเร่อเลย นี่ เนี่ยแนวชายคลองนี่ โอ้หากินมัน
ไปชอบตัวเดิน
ตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่ครับผม
โอ้หมานหมานหมานโอ้สวยเลยตัวกำลังสวยเลย แหม ยอดแล้ว มา เหวี่ยงแหนี่ออกมาแป๊บเดียวเองได้ถุงเบ้อเร่อเลย ผมว่าตะข่ายจะได้หลายเหมือนกันเนาะ
ครับผม
นี่ขนาดแหนะนี่
ครับ
<laughs> ได้มาเต็มถุงเลย
ครับ
อ๋อครับ สวบปอด แตกแตกครับ เดี๋ยวดูเขาดึงขึ้นแล้ว
ที่ได้บาท
กำลังเอาขึ้นแล้ว นี่ ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว ครับ ลุ้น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  ลุ้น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  ได้ได้ แต่ตัวหนึ่ง ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เนี่ยตามชายคลองนี่เนี่ย ปลาเยอะครับชายคลองนี่ ปลาเยอะ ชายคลองนี่ เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์มีรถมาจอดหาปลากันเยอะมากเลยชายคลองนี่ มีทั้งเบ็ดมีทั้งตะข่ายเลยครับ